สวัสดีครับ ข้าวหรือยัง
กินแล้ว
กลางวันไม่กิน
เพิ่งมาจากที่ทำงาน
เช้าเลย ไม่ได้กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้
กินแซนด์วิชอะไรไปเลย
แล้วเจนกินข้าวยัง
ระวังรถเลยครับ
จะได้กินหมูปิ้งเปล่า โอเคใช่ไหมมันเยอะใช่ไหม พี่ถ้าหมดนั่นก็แปลกแล้วล่ะลูก
เจอพี่อเล็กสองเรื่องเลย
พี่อเล็กตอบว่าเล่นเรื่องผีเล่นเป็นผีเกลือ เจอครั้งแรกเขาบอกว่าเล่นเป็นผีเกลือ
ใช่ครับ
พี่อเล็ก
อ๋อ
ตอนเช้าเขาบอกว่าเขาเล่นเป็นผีเกลือแต่พี่ถามว่า <laughs> เจอกัน7 วันเลยอ่ะ
ได้เซลฟี่กับอเล็กด้วย
น่ะ
เจมส์คะขอหน่อย
น่ารักจุง
อีกหน่อยอีกหน่อย
วันนี้หล่อจังเลย
เดี๋ยวกระดิกเดี๋ยวกระดิก
เดี๋ยวกระดิกตัวเยอะ
จริงๆหล่อทุกวันนะ
อ้าวโอ๊ยถ่ายพี่สิ ถ่ายพี่ไหม เฮ้ยมัน
เอา
ต้องคอยดูว่าผม
เจอกันนะ จะหันมาสิ อ้าวตกลงจะถ่ายใครถ่ายตัวเอง
เซลฟี่ตัวเอง
หล่อละสิ
จะหันมาทางนี้เซลเราไหม
นานๆเปิดเหม่งนะ
สาวๆเยอะเป็นไงบ้างเจมส์ เรื่องนี้
เยอะ
หนึ่งชายสามหญิงเขาบอก
สามหรือสี่
สาม
เรื่องนี้ผู้ชาย
เจมไม่ได้เหมือนเดิม อะไรนะ
แล้วรู้ยังว่าเบอร์อะไรอ่ะ
วันนี้มินแกล้งอะไรไหม หรือว่าแกล้ง
เจมรู้เบอร์เสื้อยังอ่ะ
เราต้องไปหาด้วยตัวเอง เนาะ
เจม
เลยค่ะ เจมรู้เสื้อเบอร์อะไรยังลูก
บังเธอหรือเปล่าขอโทษ
ไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้จะมาก็ได้
เจมรู้เบอร์เสื้อยังอ่ะลูก
เจนเบอร์อะไรคะ
ต้องบอกครับ
อ่ะบอกได้ไม่ได้เป็นไร
ว่าจะไปทำเสื้อครับ
อยากรู้
ไม่ไหว
ตรงเนี้ยแถวหน้าเนี้ยกลับไปอยู่ข้างหลังให้คนข้างหลัง
โอเคค่ะ
เราอยู่
อ่ะข้างหลังไป
อยู่ข้างหลังคุย